สวัสดีค่ะกกอกสเตชันเช้าวันที่ 29 เมษายน 2564 นะคะ วันนี้เรามาที่บ้านลุงพลนะคะ หน้าบ้านลุงพลตั้งแต่เช้าเลยนะคะ เพื่อเก็บภาพบรรยากาศ การบิณฑบาตนะคะ นี่เราจะมาเก็บบรรยากาศพระบิณฑบาตหน้าบ้านลุงพลค่ะ พระท่านกำลังมานะคะ ถึงหน้าบ้านคุณยายอุ่นแล้วค่ะ หน้าบ้านคุณยายอุ่นก็มียายอุ่น มียายรอง มีย่าน้องอาชินะคะ มีน้องเบนกกอก แล้วก็มีลุงจิม มี่นะคะ อยู่โน่น ที่นี่ก็มีป้าสานะคะป้าสาเตรียมตัวแล้วคุณยายรถตามาแล้ว รถตาชาญมาแล้วค่ะ นิกกี้น่าจะเล่นน้ำมาแล้วรอบนึงเนาะ มอมเลยอ่ะ เอานะโอ้โห วิ่งอย่างมอมเลย นิกกี้กับกอลัม ท้องฟ้ายังสลัวนะคะ ปกคลุมไปด้วยเมฆ หมอกไม่มีนะคะ วันนี้มีแต่ครึ้มฝน ครึ้มฟ้าครึ้มฝน ฝนจะตก สวัสดีค่ะคุณแม่ ใส่บาตรบ่ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณแม่คำใสกกอกนะคะ ช่อง YouTube ป้าคำใสกกอกค่ะ วันนี้คุณแม่จะมาใส่บาตรนะคะ พระท่านกำลังมาสององค์ด้วยกัน คุณตามาแล้ว สวัสดีค่ะคุณตา เอานิกกี้ทักทายตานะคะ นิกกี้ทักทายตา กอลัมด้วยนะคะ กอลัมก็ทักทายเหมือนกัน เอ้า กอลัม สามหนุ่มเหี่ยวใส่รถพ่อบาทนี้เอาคักบ่
ช่วงเปรี้ยวก็จะออกอากาศแล้ว ส่อง
เอา บรรยากาศน่ารักน่ารักนะคะของหมาโอ้โห เยี่ยใส่ล้อรถพ่ออีกต่างหาก
ถ้าดื้อแล้วแม่ก็จะเอาไปกินต้มโหมันนะลูกเด้อ
ให้กลับไปกินต้มหัวมันที่กกตูมอ่ะ ตาสวัสดีค่ะ อรุณสวัสดิ์ค่ะ
เป้า
ทางโน้นแมงเต่าทองชาแนลกับพี่เฟื่องบุญชูนะคะ ใส่บาตรแล้ว แล้วก็คุณป้าแม่ค้าอยู่ตรงนี้ก็ใส่ต่อนะคะ คุณตานะคะ เอารถไฟฟ้ามารับของที่ล้นบาตรนะคะ เพื่อไปส่งพระวันนี้มี พระท่านสององค์นะคะ พระท่านมาสององค์ โอ้ยนิกกี้เอ้ย สมุนขอรอรถซะเนาะนิกกี้เนาะ
จิมมี่พี่หนุ่มหน้านะ
สวัสดีค่ะ อรุณสวัสดิ์ค่ะ หมอหนุ่ม คุณพ่อก็มาคุณแม่ก็มานะคะ
หมวกหมวก ต่อเลยต่อไปตรง รูปปกเขียนช่องเท่านั้น ไม่เกือบนาที ต่อเลย เขียนนี่ยัง นี่ไงเสียงกบเสียงเขียดฮ้องอยู่ไปเลยมัน
อืม
กวนแต่เช้าเลยเนาะ
ยาว
ค่ะ กลับแล้ว
กลับแล้วกลับแล้วค่ะ
ค่ะเพิ่นกลับแล้วค่ะ ประกาศจากบ้านผู้ใหญ่บ่
จ้าประกาศจากบ้านผู้ใหญ่
ไม่รู้เรื่องอะไร
นี่นะคะเจ้าตัวยุ่งนะคะ
ด้านนี้คือตา
เห็นอะไรไม่ได้ไล่อย่างเดียวตอนนี้
จะเก็บ บาตรนะคะ
ถ่ายหลวงปู่ด้วยเด้อลูกเด้อ
จ้ะ
อากาศหมอกขึ้น ครึ้มฟ้าครึ้มฝน
ฝนก็ลงเม็ดละจ้า
นายโพธิ
ฝนลงเม็ดแล้ว
เดี๋ยว
อือหือโอ้เจ้าดำมาหานิกกี้ เจ้าดำมาหาแฟน
<laughs> นี่หยอกกันอยู่นี่ทุกคน
หนึ่ง เออ ไม่มาหลายวันแล้วนะดำน่ะ
เห็นไหมคะหยอกกัน
เมื่อวานก็มาอยู่แป๊บหนึ่งวันก่อนก็มาอยู่แป๊บหนึ่ง ท้องละมั้งดำ
ผู้ใหญ่บ้านก็ประกาศนะคะเกี่ยวกับ เรื่องโควิดนะคะเนาะ ทะเลหมอกก็กำลังขึ้นนะคะแต่ว่าจางลงไปแล้วนะคะ ฝนก็ลงเม็ดอีกแล้ว
จบคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะขอบคุณนะคะที่รับชมกับช่องกกอกสเตชันค่ะฝาก เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า